เอา
สักครู่นะครับด้านนอกรอสักครู่นะครับผม
เรา
ถ่ายรูปได้นะ
เพชรเอกเพชรเอก
วันนี้พี่ทีเล็กเรามา เยี่ยมพิซซ่ากันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับผม ให้ทุกท่านได้สัมผัสกันแบบใกล้ชิดกันเลยทีเดียววันนี้ สามารถพบกับพี่ทีเล็กและเพื่อนๆของเขาได้ณหน้าลานจอดรถโรบินสันไลฟ์สไตล์มุกดาหารของเรานะครับ
มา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  มาลูกมา โอ้ย ไปออกมาข้างนอกครับมาลูก เพชรเอก เดี๋ยวมันก็เดินออกมาลูก แล้ววิ่งรอบพ่อทำไมเนี่ย ไปดูกับพี่ไปเร็ว
สามารถพบกับเพื่อนพี่ทีเล็กได้นะครับ เพื่อนของเขารออยู่ที่หน้าลานจอดรถไลฟ์สไตล์โรบินสันไลฟ์สไตล์มุกดาหารของเรานะครับ มากันทั้งป่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นช้างแมงดอนะครับ วานเพชรฆาตเสือชีต้านะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนั่น
มาให้ทุกท่านได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดนะครับพี่ทีเล็ก ตอนนี้กำลังแวะอยู่ที่ พิซซ่าฮัทของเราครับพิซซ่าคอมพานีนะครับผม พิซซ่าของเราก็มีโปรโมชั่นดีๆเยอะแยะมากมายนะครับเข้ามาชมกันได้นะครับผม มีกันมากกว่า100 เมนูนะครับพิซซ่า
อ้าวเสร็จเสร็จ เสร็จเสร็จ
เสิร์ฟร้อนอร่อยฟินนะครับผมพิซซ่าพิเศษที่นี่เท่านั้นนะครับผม
ไปไปไป ยืนตรงนี้ ไปหาพี่เขาไม่ไปหาพี่พลเอกนู่น
มาแล้วครับพี่ทีเล็กของเรานะครับมาให้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดนะครับผม
ไปพ่อไปอุ้มไม่ได้
เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่1ถึง17 กรกฎาคมนะครับผม
วิ่งไปหาพี่เขาสิลูก
จันทร์ถึงศุกร์นะครับเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา
หาพี่พลเอกแล้ว
15 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกานะครับเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์นะครับให้บริการตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกานะครับ
ไปหาพี่พลเอกเลย
ทางโรบินสันและซูฟารีนะครับร่วมกันนำสวนสัตว์จำลองนะครับมาไว้ที่จังหวัดมุกดาหารของเราแล้วนะครับผมอยู่ณหน้าลานจอดรถ
ไปดูไปดูเร็ว กระโดดทำไมล่ะเนี่ย
โรบินสันไลฟ์สไตล์มุกดาหารของเรานี้นะครับผมสามารถไปเยี่ยมชมกันได้นะครับผม
ไปสิลูกไป
บัตรราคา 80 บาทนะครับส่วนเด็กอายุ
ไปเร็ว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 
ส่วนเด็กส่วนสูงไม่เกิน 120 นะครับ 40 บาทเท่านั้นนะครับผม มาให้ทุกท่านได้ชื่นชมกันแล้วนะครับผม ยกกันมาทั้งป่านะครับ
อันนี้พ่อเอาตังค์ให้อ่ะ
พีทีของเราพามาทั้งเสือสิงห์กระทิงแรด
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง